ผมอายุ สี่สิบสาม ตอนวัยรุ่นและปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ ช่วยตัวเองวันละ สามสี่ ครั้งนะคะ อยากถามว่าไม่เคยฝันเปียกเลย ผิดปกติไหมครับ
นี่ข้อที่หนึ่งไม่เคยฝันเปียกเลยกลัวว่าตัวเองผิดปกติก็ไม่ผิดปกติคือช่วยตัวเองเยอะ
ค่ะ
เจนอยู่แล้วค่ะคนที่ฝันเปียกคือคนที่ไม่ช่วยตัวเองและการช่วยตัวเองก่อนนอนก็จะลดการฝันเปียกลงค่ะ
เออ ค่ะ
นี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่เราช่วยตัวเองวันหนึ่งหลายครั้งก็นะคะร่างกายก็ไม่ได้กระตุ้นอวัยวะเพศก็ไม่ได้ถูกกระตุ้นในตอนกลางคืนนะคะฝันเปียกนี่จะเป็นช่วงหลับไม่ลึกน้องตัง
ค่ะ
พอหลับลึกเนี่ยระบบประสาทสมองทำงานช่วงนี้จะมีอาการละเมอก็ได้นะคะ
อ๋อ
อาการอวัยวะเพศแข็งตัวก็ได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นช่วงที่เกิดฝันเปียกขึ้นมาได้จริงๆผู้หญิงก็เกิดฝันเปียก
อืม
แต่เนื่องจากผู้หญิงเนี่ยไม่มีหลักฐานเหมือนผู้ชายผู้ชายมีการหลั่งใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงไม่มีหลักฐานดังนั้นก็บางคนก็จะบอกว่าตื่นมานี่มันช่องช่องคลอดเปียกน้ำ
อืม
คิดว่าตัวเองฝันเปียกแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานนะคะ
ค่ะ
ตื่นมารู้สึกช่องคลอดบวมๆก็คิดว่าฝันเปียก
<chuckles>
ฝันเปียกนี่เจอได้ในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงเพราะเพราะหลักฐานมันชัดเจนค่ะ
รักคืออะไร